อาญาสวรรค์ บทที่ยี่สิบหก ยุพดี เขาเพ้อเรียกหาน้าน้อย ขวัญยี่หวาพิทยายุทธบอกกับตนเอง ดวงตาที่ฉายประกายอ่อนโยนอยู่เมื่อครู่นี้นั้น เปลี่ยนแปลงไปเป็นกระด้างและบอกความชิงชังเมื่อมองไปยังร่างที่นอนหนาวสั่นเพราะพิษไข้ของโพด เพียงแต่เป็นไข้น้าน้อยก็เตรียมพร้อมที่จะมาฉุดกระชากหัวใจป่าเถื่อนออกไปจากร่างเทพบุตรของคุณเทียวหรือฉันฉันอยากให้คุณตายตามน้าน้อยของฉันไปนะคุณโพธพงศธร ยุพดีผมรักคุณ เสียงของโพธดังขึ้นอีกซึ่งมันได้ไปทำให้ความคิดคำหนึ่งถึงตัวเขาอย่างชิงชังของขวัญยี่หวาหยุดลงและแล้วในวินาทีต่อมานั้นเองดวงตาทั้งคู่ของเธอก็ต้องเบิกกว้างฉายแววฉงนสนเท่เมื่อพิษไข้ได้เป็นเหตุให้โพธเผลอต่อไปว่า ฉันฉันจะฆ่าแกได้ยินไหมเริงชัยว่าฉันจะฆ่าแกหากแกทำกับขวัญยี่หวาดังที่แกเคยทำกับยุพดีฉันจะไม่ยอมให้แกแตะต้องขวัญยี่หวา ยุพดียอดรักบอกขวัญยี่หวาสิว่าผมไม่ได้ฆ่าคุณผมไม่ได้ฆ่า คุณโพธ เด็กสาวอุทานชื่อของเขาออกมาเบาๆพร้อมกับขยับกายลุกขึ้นยืนมองร่างที่นอนสั่นสะท้านเพราะพิษไข้ของโพธราวกับเขาเป็นสิ่งมหัศจรรย์พร้อมกันนี้เธอก็ท่องทวนคำพูดของเขาอยู่ในใจ ฉันจะฆ่าแกได้ยินไหมเริงชัยว่าฉันจะฆ่าแกหากแกทำกับขวัญยี่หวาดังที่แกเคยทำกับยุพดีคุณเริงชัยทำอะไรนะน้อยคุณโพธจึงพูดว่าจะฆ่าคุณเริงชัยหากเขาทำเช่นนั้นกับฉันอีก ประโยคท้ายเด็กสาวถามตนเองครั้นความคิดอย่างหนึ่งแล่นปราดขึ้นสู่สมองใบหน้าอันงดงามของขวัญยี่หวาก็ถอดสีซีดเผือด คุณโพธไม่ได้ฆ่านาน้อยถ้าเช่นนั้นนาน้อยตายเพราะเหตุใดเล่านาน้อยกินยาผิด อ่า หรือว่า ขวัญยี่หวาสาวเท้าเข้าไปใกล้โพธอีกเล็กน้อยบัดนี้ความชิงชังเขากำลังเลือนไปพร้อมกันเสียงของคุณป้าชื่นชมก็ดังขึ้นซึ่งทำให้ความคิดคำหนึ่งของเธอคละเคล้าไปกับเสียงของโพธที่บอกถึงความขมขื่นปวดร้าว ป้าเชื่อว่าคุณโพธเป็นคนดีและเธอมีจิตใจงดงามอ่อนโยนป้าเชื่อเหลือเกินว่าเธอไม่ได้ฆ่าน้าน้อยของยี่หวาในเมื่อเธอรักน้าน้อยมาก เธอจะเป็นใครก็ช่างเถิดฉันอยากจะบอกให้เธอรู้ไว้แต่เพียงว่าฉันไม่ได้ฆ่ายุพดีอย่าว่าแต่ฆ่าเลยตลอดเวลาที่เราอยู่ร่วมกันฉันไม่เคยทำอะไรให้ยุพดีต้องเจ็บช้ำเพราะฉันแม้แต่เพียงปลายเล็บ ตลอดเวลาที่ผ่านมาฉันได้หลงผิดอย่างที่คุณโพธเคยว่าฉันกระนั้นหรือ เด็กสาวถามตนเองพร้อมกับค่อยๆเอื้อมมือออกไปแตะหน้าผากของโพธอย่างแผ่วเบาเมื่อบังเกิดความรู้สึกอ่อนโยนกับเขาขึ้นวูบหนึ่งแต่แล้วเธอก็ต้องรีบชักมือกลับเพราะหน้าผากของโพธร้อนจัดราวกับเธอเอามือไปแตะเตาไฟ พิษไข้กำลังขึ้นสูงคงจะไม่ใช่ไข้ธรรมดาควรจะมีหมอมาตรวจไม่ใช่ทานยาแก้ไข้ที่มีอยู่ ขวัญยี่หวาคิดคำหนึ่งเมื่อมองดูร่างที่สั่นสะท้านและขบกรามคมไม่ให้ฟันกระทบกันเพราะความหนาวของโพธพร้อมกันเธอก็รีบปราดไปหยิบผ้าห่มที่พับอยู่ข้างปลายเท้าของโพธมาคลี่คลุมซ้อนไปบนผ้านวมให้เขาอีกชั้นหนึ่ง หมอควรจะมาที่นี่เร็วที่สุดนางสาวพิทยายุทธยืนหันรีหันขวางอยู่หน้าเตียงนอนของโพธอย่างกระวนกระวายใจขณะนี้เธอต้องการให้ใครสักคนหนึ่งมาที่ห้องนี้เพื่อเธอจะได้ให้เขาอยู่กับโพธแทนเธอเธอจะได้ไปโทรศัพท์ตามหาหมอให้มาที่นี่โดยเร็วที่สุด ป้าแหวนมัวทำอะไรอยู่หนอจึงช้าเสียจริงๆเธอเหลือบมองดูกริ่งที่ตั้งอยู่บนโต๊ะใจหนึ่งอยากจะเอื้อมมือออกไปกดแต่ก็ไม่กล้ากดเพราะอีกใจหนึ่งเกรงว่าโพธจะรู้สึกตัวตกใจตื่นถึงแม้จะรู้ว่าโพธหลับไปเพราะฤทธิ์ไข้ขวัญยี่หวาก็อยากจะให้เขาพักผ่อนจนกว่าหมอจะมาระหว่างที่ขวัญยี่หวากำลังยืนหันรีหันขวางอยู่นี้แม่แหวนก็ได้ก้าวเข้ามาในห้องนั้น คุณโพธยังไม่ตื่นหรือคะ หญิงมีอายุเดินเข้ามาหยุดอยู่ใกล้ๆขวัญยี่หวาพร้อมกับกระซิบถามเบาๆยังจ้ะ เด็กสาวตอบแล้วก็พูดต่อไปอย่างคนใจร้อนว่า เรื่องคุณโพธยี่หวาคิดว่าเราควรเรียกหมอให้มาตรวจดีกว่ายี่หวาสงสัยว่าเธอจะไม่ได้เป็นไข้หวัดธรรมดาเมื่อกลางวันป้าก็เรียนคุณโพธเธอค่ะแต่เธอห้ามไว้ไม่ให้ป้าโทรศัพท์ไปตามเธอบอกว่าเธอไม่ได้เป็นอะไรมากอย่าทำให้เป็นเรื่องใหญ่ไปเดี๋ยวคุณท่านจะตกใจไปเปล่าๆแม่แหวนพูดพร้อมกับมองดูนายหนุ่มของหล่อนอย่างห่วงใย พอคุณโพธพูดอย่างนั้นป้าก็เชื่อเธอหรือจ๊ะ ถ้าป้าไม่เชื่อแล้วป้าจะทำยังไงล่ะคะในเมื่อคุณโพธเธอบอกป้าว่าเธอรู้ตัวของเธอดี แม่แหวนพูดเสียงอ่อยเพราะคุณโพธของป้ารู้ตัวเธอดีนะสิจ๊ะถึงได้นอนสมไม่รู้สึกตัวเธอกล่าวประชดเขาพร้อมกันนี้เธอก็ต้องสะดุ้งสุดตัวเมื่อได้ยินเขาเรียกเธอว่า ขวัญยี่หวา แม่แหวนกับขวัญยี่หวาพากันหันไปทางเสียงนั้น คุณโพธถ้าจะตื่นแล้ว แม่แหวนคาดคะเนพลางเดินเข้าไปใกล้คุณโพธของหล่อนซึ่งปรากฏว่าแท้จริงแล้วโพธยังคงหลับอยู่หล่อนจึงหันมาพูดกับขวัญยี่หวาว่า เธอไม่ได้ตื่นหรอกค่ะเธอยังหลับอยู่และละเมอเรียกคุณยี่หวานั่นเอง แม่แหวนยิ้มแล้วก็มองดูใบหน้างดงามของเด็กสาว ที่หล่อนเอ็นดูรักใคร่อย่างเพ่งพิศอันเป็นเหตุให้ใบหน้าของขวัญยี่หวาร้อนวูบวาบและแดงระเรื่อเธอหลบตาลงต่ำโดยไม่ได้ตั้งใจเมื่อเอ่ยขอตัวเลี่ยงออกไปจากห้องนั้นและเผลอไผลห่วงใยโพดว่า ยี่หวาจะไปขออนุญาตเจ้าคุณปู่โทรศัพท์ไปตามหมอดูอาการคุณโพธป้าอยู่กับเธอนะจ๊ะ ค่ะ แม่แหวนรับคำสั้นๆพลางมองตามร่างงดงามนั้นไปจนลับตาแล้วก็แอบคิดว่า คุณยี่หวาเธอไม่ได้เกลียดคุณโพธหรอกเพราะคนที่เกลียดชังกันเรื่องอะไรจะไปสนใจห่วงใยทุกร้อนในการป่วยส่วนคุณโพธของแหวนคงจะมีความรู้สึกต่อคุณยี่หวาดังที่แหวนเคยได้ยินคุณพกายพูดกระแนะกระแหนหากไม่ใจจดจ่อเธอก็คงไม่ละเมอเรียกคุณยี่หวา เจ้าประคุณ ถ้าคุณโพธเธอจะรักใครอีกสักคนก็ขอให้เธอสมหวังสมรักเถิด หญิงสูงอายุผู้ภักดียกมือขึ้นประนมท่วมศีรษะคล้ายกับจะบนบานศาลกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยคุณโพธของหล่อนให้ประสบความสุขเช่นเดียวกับผู้อื่นทั้งนี้ก็เพราะหล่อนรู้ว่าโพธโชคร้ายในเรื่องผู้หญิงจริงอยู่เขาอาจจะโชคดีในด้านที่ได้เป็นเจ้าของหัวใจของผู้หญิงคนที่เขารักแต่ก็มีอันเป็นไปชักพาให้เธอจากเขาไปในที่สุด ทางด้านขวัญยี่หวาพอออกจากห้องของโพธเธอก็ตรงไปพบกับประมุขของบ้านพงศธรและขออนุญาตท่านโทรศัพท์ไปเชิญนายแพทย์วิทย์เพื่อนของโพธมาตรวจอาการของเขาโดยแอบอ้างชื่อของแม่แหวนว่าเป็นผู้ให้ความคิดเธอซึ่งเธอก็เห็นดีด้วยท่านเจ้าคุณจึงเอ่ยอนุญาตพร้อมทั้งพูดถึงบุตรชายของท่านว่า คุณโพธนะเขาเป็นอย่างนี้แหละเวลาเจ็บป่วยเขาชอบปิดเงียบกลัวใครจะห่วงใยเดือดร้อนเพราะเขาหากไม่หนักหนาแล้วเป็นไม่ยอมให้ใครรู้ว่าเป็นอะไรเพราะเหตุนี้แหละเวลาเขาไปอยู่ห่างไกลปู่จึงเป็นห่วงเขา เกรงว่าเจ็บไข้ไปแล้วกว่าใครจะรู้ก็พอดีแก้ไม่ทันรักษาไม่ได้ หลังจากที่สนทนากับท่านเจ้าคุณอีกสองสามประโยคขวัญยิวาก็รีบโทรศัพท์ไปหานายแพทย์วิทย์ซึ่งเขาก็มาทันความใจร้อนของเธอเพราะอีกครึ่งชั่วโมงต่อมา นายแพทย์หนุ่มก็มาถึงพงศธรหลังจากที่เขาได้ทำการตรวจโพธเรียบร้อยแล้วก็จัดแจงฉีดยาให้โพธหนึ่งเข็มพร้อมทั้งบอกกับขวัญยิวาและแม่แหวนก่อนที่จะไปรายงานท่านเจ้าคุณว่า โพธไม่ได้เป็นไข้ธรรมดาหรอกครับเขาเป็นมาลาเรียไม่น่าที่จะทิ้งไว้เสียหลายวันตอนท้ายเขาพูดเป็นเชิงตำหนิซึ่งบอกให้ผู้ฟังรู้ว่าอาการไข้ของโพธไม่สู้น้อยนัก ครั้งแรกพอรู้สึกว่าคุณโพธไม่ค่อยสบายดิฉันก็เตือนให้เธอไปหาหมอตรวจค่ะแต่เธอว่าไม่เป็นอะไรมากเธอก็ว่าเป็นหวัดธรรมดาทานยาเสียสองสามเม็ดก็หายคุณหมอเป็นเพื่อนสนิทของคุณโพธคุณหมอก็คงจะทราบนิสัยเธอกระมังเขาว่าเป็นยังไง แม่แหวนชี้แจงให้นายแพทย์หนุ่มเข้าใจเขาจึงยิ้มอย่างคนอารมณ์ดีและพูดว่า เรื่องดื้อรั้นของเขานี่แก้ยากเพราะดื้อและอวดดีว่าเป็นคนเก่งนี่แหละถึงได้นอนซมไม่รู้สติในตัวเขาน่ะมีทั้งเชื้อไข้ป่าและมาลาเรียพอเป็นขึ้นมาจึงหนักหน่อยแต่ไม่เป็นอะไรหรอกป้าไม่ต้องห่วงแต่ถ้าช้ากว่านี้อีกสักวันสองวันฉันก็ไม่รับรองเหมือนกันถึงจะเป็นนายโพธเพื่อนรักพอได้ยินชายหนุ่มผู้เป็นแพทย์พูดรับรองไข้แม่แหวนก็ยิ้มออกส่วนขวัญยิวานั้นเธอได้นั่งนิ่งฟังการโต้ตอบของคนทั้งสองอย่างสงบพร้อมกับแอบถอนใจออกมาเบาๆอย่างโล่งอกเมื่อรู้ว่าอาการของโพธไม่เกินความสามารถของนายแพทย์วิทย์ เฮ้อ หากคุณยี่หวาไม่เป็นผู้จัดการโทรไปเชิญคุณหมอดิฉันก็คงใจเย็นอยู่ค่ะเพราะคิดว่าไม่เป็นอะไรมากคุณยี่หวาสิคะเธอเห็นผิดที ขวัญยี่หวารู้สึกเคืองแม่แหวนขึ้นมาเป็นริ้วๆเมื่อหล่อนพูดเป็นเชิงยกย่องเธอทั้งนี้ก็เพราะเป็นเหตุให้นายแพทย์หนุ่มมองดูเธอด้วยสายตายิ้มยิ้มสายตาเช่นนี้ขวัญยี่หวาคิดว่าหากเธอเป็นคนรักของโพธเธอคงจะเพียงแต่อายเขาไม่ใช่ทั้งโกรธทั้งอายดังเช่นขณะนี้และแล้วในวินาทีต่อมาความโกรธความอายก็เพิ่มขึ้นเมื่อนายแพทย์วิทย์ได้พูดกับเธอโดยเฉพาะว่า เดี๋ยวผมจะไปเยี่ยมคนไข้ที่ราชวิถีขากลับผมจะแวะมาฉีดยาให้โพดอีกเข็มคุณขวัญยี่หวาไม่ต้องวิตกกังวลอะไรหรอกครับ เรื่องอะไรฉันจะไปวิตกกังวลเพื่อนของคุณหมอเขาจะเป็นยังไงก็ช่างปะไรไม่เกี่ยวกับฉันสักนิดที่โทรไปตามคุณหมอก็เพราะหน้าที่หรอก เธอโต้ตอบเขาอยู่ในใจในทันควันส่วนปากนั้นปิดสนิทและก่อนที่เธอจะพูดว่าอะไรนายแพทย์หนุ่มก็ได้เอ่ยขอตัวไปพบพระยานิติธรรมพงศธรเสียก่อน พอย่างเข้าวันที่ห้าของการได้รับการรักษาจากนายแพทย์วิทย์ผู้เป็นสหายอาการของโพธก็ดีขึ้นสมองของเขาค่อยแจ่มใสคลายความซึมเศร้าเพราะพิษไข้ ฉะนั้นเขาจึงเริ่มแปลกใจต่อการที่เขาได้รับการเอาใจใส่ขึ้นมาขึ้นมาช่วยแม่แหวนดูแลพยาบาลเขาของขวัญยี่หวาด้วยเหตุนี้เขาจึงเรียบเคียงถามแม่แหวนขณะที่หล่อนเข้ามาเช็ดหน้าเช็ดตัวให้เขาในตอนเช้าว่า ระหว่างที่ฉันไม่สบายนี่แหวนเหนื่อยมากสินะ ดิฉันไม่ได้เหนื่อยมากมายอะไรหรอกค่ะ ทำไมจะไม่มากมายในเมื่อนอกจากจะต้องคอยควบคุมดูแลเด็กๆให้ทำบ้านช่องให้เรียบร้อยแล้วแหวนยังต้องมานั่งแกลวเฝ้าฉันทั้งวันทั้งคืนชายหนุ่มกล่าวแย้ง ดิฉันเฝ้าคุณโพธคนเดียวเมื่อไหร่ล่ะคะคุณยี่หวาเธอช่วยด้วยค่ะยิ่งเมื่อวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วดิฉันมาเฝ้าคุณโพธตอนดึกเท่านั้นแหละค่ะเวลาที่ฉันไม่รู้สติยี่หวาก็มาเฝ้าหรือโพธถามครั้นแล้วหัวใจของเขาก็ต้องเต้นแรงดวงตาฉายประกายแจ่มใสขึ้นวูบหนึ่งเมื่อได้ยินแม่แหวนตอบว่า ค่ะ เจ้าคุณพ่อคงใช้ให้เขาขึ้นมาชายหนุ่มคาดคะเนซึ่งแม่แหวนก็รับคำว่า ค่ะหากท่านไม่ใช้ไหววานคุณยี่หวาเธอจะขึ้นมาได้ยังไงล่ะคะ ฉันช่างเป็นต้นเหตุให้ใครต่อใครเดือดร้อนเสียจริงๆเขาบ่นกับตัวเองฉะนั้นแม่แหวนจึงพูดให้เขาคลายกังวลว่า ทั้งดิฉันและคุณยี่หวาไม่เคยคิดว่าคุณโพธสร้างความเดือดร้อนให้ค่ะเราเต็มใจรับใช้คุณโพธค่ะ แหวนรู้ใจของคนอื่นเขาด้วยหรือว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรกับฉันแหวนอาจจะทำทุกอย่างให้ฉันเพราะความเต็มใจแต่คนอื่นเขาอาจจะทำเพราะหน้าที่บังคับก็ได้ โพธยิ้มปราปราเมื่อพูดจบ คุณโพธหมายถึงคุณยี่หวาหรือคะหล่อนถามตรงๆถูกแล้วฉันหมายถึงยี่หวานายพงศธรพยักหน้ารับคำแม่แหวนจึงพูดอย่างไม่เห็นพ้องด้วยว่า ถึงหน้าที่จะบังคับ หากเธอไม่เต็มใจเธอก็เลี่ยงได้ค่ะแต่นี่เธอคอยเอาใจใส่ดูแลคุณโพธด้วยความห่วงใยวิตกกังวลในอาการของคุณโพธเมื่อตอนที่คุณโพธไข้ขึ้นสูงไม่รู้สึกตัวนะคะ ขวัญยิหวาเอาใจใส่ห่วงใยวิตกกังวลในอาการของฉันเขาทวนคำอย่างไม่แน่ใจ ถูกแล้วค่ะแม่แหวนรับคำเสียงหนักแน่นแล้วก็พูดต่อไปว่าถ้าคุณยี่หวาทราบว่าคุณโพธเข้าใจว่าเธอทำทุกอย่างตามหน้าที่เธอคงเสียใจมากเพราะเธอน่ะดูแลคุณโพธรอบคอบกว่าดิฉันเสียอีกเธอไม่ยอมทิ้งให้คุณโพธอยู่คนเดียวแม้แต่เพียงวินาทีเดียวค่ะเธอคอยสั่งดิฉันไว้ว่าหากดิฉันจะไปไหนจะเรียกให้เด็กมานั่งอยู่เฝ้าคุณโพธไปพลางก่อนส่วนตัวเธอก็เหมือนกันค่ะถ้ามีความจำเป็นจะต้องออกไปจากห้องของคุณโพธเธอต้องกดกริ่งเรียกให้เด็กมาอยู่กับคุณก่อนเพราะถ้าคุณโพธเกิดเป็นอะไรไปจะได้มีผู้รู้เห็นเอะอะโวยวายขึ้นได้ค่ะคิ้วเข้มทั้งคู่ของโพธขมวดเข้าหากันเมื่อได้ยินคำบอกเล่าของแม่แหวนซึ่งเชื่อถือได้ว่าเป็นความจริง อ่า แต่ทว่ามันจะเป็นไปได้หรือที่ขวัญยี่หวาได้ให้ความสนใจเอาใจใส่และอาทรต่อความป่วยไข้ของเขาราวกับเขาไม่ใช่บุคคลที่เธอเคยกล่าวว่าเกลียดที่สุดในชีวิตวันนี้ฉันยังไม่ได้พบคุณยี่หวาของแหวนเลยโพดพูดหลังจากที่นั่งครุ่นคิดอะไรครู่หนึ่งซึ่งหญิงมีอายุผู้ภักดีได้ตอบด้วยใบหน้ายิ้มแย้มว่า เธอไปเรียนหนังสือแล้วค่ะก่อนจะไปเธอยังสั่งเสียดิฉันว่าอย่าลืมเวลาทานยาของคุณโพธ ยี่หวาฉันไม่เข้าใจเธอเลยเธอเกลียดฉันน้อยลงแล้วหรือ เขาคิดคำหนึ่งอยู่ในใจแล้วก็บอกแม่แหวนว่า เย็นนี้พอคุณยี่หวากลับจากโรงเรียนแหวนบอกด้วยนะว่าฉันขอพบ ค่ะแต่ถึงดิฉันไม่บอกคุณโพธก็คงจะได้พบค่ะเพราะเธอต้องขึ้นมาอยู่ดีแต่ฉันเกรงว่ายี่หวาจะขึ้นมาตอนฉันหลับ ดิฉันบอกให้เธอขึ้นมาตอนที่คุณโพธตื่นค่ะแม่แหวนรีบบอกเขาอย่างเอาใจขอบใจแหวนมาก เย็นวันนั้นพอกลับมาจากมหาวิทยาลัยและอาบน้ำผลัดเปลี่ยนเครื่องแต่งกายเรียบร้อยแล้วขวัญยี่หวาก็เข้าไปคอยปรนนิบัติรับใช้ประมุขของบ้านพงศธรแต่เธอกลับถูกท่านเสือกใสให้ไปดูแลบุตรชายของท่านแทนว่า ยี่หวาขึ้นไปดูคุณโพธดีกว่าว่าเขาเป็นยังไงบ้างปู่อยู่กับพวกเด็กๆมันก็ได้ นางสาวพิทยายุทธอึกอักด้วยเธอไม่ต้องการขึ้นไปดูแลโพธในขณะที่เขายังตื่นอยู่นับตั้งแต่อาการของโพธดีขึ้นเธอคอยเลี่ยงขึ้นไปเฝ้าเขาเฉพาะเวลาที่เขาหลับแต่อย่างไรก็ตามเธอก็ไม่อาจที่จะขัดคำสั่งของท่านเจ้าคุณได้ดังนั้นอีกครู่ต่อมาขวัญยี่หวาจึงมายืนรีรออยู่หน้าห้องของโพธแล้วก็ค่อยๆชะโงกหน้ามองเข้าไปในนั้นครั้นแลเห็นว่าไม่มีใครอยู่ในห้องนั้นเธอก็รีบย่องแผ่วเข้าไปด้วยความเป็นห่วงโพธเมื่อเห็นว่าเขาถูกทิ้งให้นอนอยู่ตามลำพัง ส่วนชายหนุ่มเจ้าของห้องนั้นพอแลเห็นว่าผู้ที่ก้าวเข้ามาในห้องเป็นใครเขาก็รีบปิดดวงตาทั้งคู่ลงแกล้งทำเป็นว่ากำลังหลับอยู่พร้อมทั้งคอยหรี่ตามองดูการกระทำของเด็กสาวด้วยหัวใจที่เต้นระทึกขวัญยิหวาเดินจรดปลายเท้าไปดึงม่านที่หน้าต่างทางด้านหัวนอนให้ปิดลงเมื่อรู้สึกว่าลมพัดค่อนข้างแรง ต่อจากนั้นเธอก็เดินมาหยุดยืนที่โต๊ะเล็กใกล้เตียงนอนเพื่อตรวจดูยาว่าต่อไปโพธจะต้องรับประทานอะไรอีกหรือไม่ อีกสิบนาทีคุณโพธก็ต้องทานยาแล้วป้าแหวนไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนดูสิทิ้งเธอไว้คนเดียวก็ได้หากเป็นอะไรไปใครจะแลเห็นเด็กสาวบ่นอยู่ในใจเมื่อเหลือบมองดูนาฬิกาเรือนเล็กที่ตั้งอยู่บนโต๊ะพร้อมกันนี้พอละสายตาจากขวดยาและนาฬิกาดวงตาเธอก็หันไปทอดจับอยู่ที่ร่างของโพธขวัญยี่หวาพินิจดูเขาอึดใจหนึ่งแล้วก็ค่อยๆก้าวแผ่วเข้าไปชิดเตียงนั้นเพราะคิดว่าเขาหลับและอยากรู้ว่าตัวเขาร้อนหรือไม่เพียงใดเธอจึงค่อยๆเอื้อมมือไปแตะที่หน้าผากของโพธอย่างแผ่วเบาดังที่เธอเคยปฏิบัติเมื่ออยากรู้ว่าเขากำลังมีไข้อยู่หรือไม่แต่แล้วในวินาทีต่อมาขวัญยี่หวาก็ต้องสะดุ้งตกใจจนสุดตัวเมื่อมือน้อยของเธอได้ถูกจับไว้ด้วยมืออันแข็งแรงของโพธก่อนที่เธอจะชักมือกลับเด็กสาวบอกไม่ถูกว่าขณะนี้เธอมีความรู้สึกอย่างไรโกรธอายหรือว่าอะไรกันแน่เมื่อโพธได้ลืมตาขึ้นอย่างแช่มช้าและดวงตาคู่นั้นได้จับจ้องอยู่เฉพาะใบหน้าของเธอด้วยประกายอันอ่อนโยนริมฝีปากที่แห้งผากของเขาเผยอยิ้มน้อยๆเมื่อเรียกเธอว่าขวัญยี่หวา ขวัญยี่หวาพยายามชักมือกลับแต่โพธได้กำไว้แนบแน่นพลางถามเธอด้วยเสียงอ่อนโยนเช่นเดียวกับสายตาว่า เธอจริงๆหรือขวัญยี่หวา ค่ะดิดิฉัน เด็กสาวแข็งใจตอบขณะนี้เธอรู้อยู่อย่างเดียวว่าเธออยากจะวิ่งหนีออกไปให้พ้นจากห้องนี้โดยเร็วที่สุดดูเหมือนโพธจะอ่านความรู้สึกของขวัญยี่หวาออกดังนั้นเธอจึงคลายคืนอิสระให้แก่มือน้อยของเธอพร้อมกับพูดว่า เธอนั่งก่อนสิขวัญยี่หวาฉันมีอะไรบางอย่างจะพูดกับเธอ คุณพ่อจะพูดอะไรกับดิฉันคะ เธอถามอย่างสงสัยหลังจากที่ทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้ตัวเล็กที่ตั้งอยู่หน้าเตียงของเขาเรียบร้อยแล้วและทำใจให้เป็นปกติ ฉันอยากจะขอบใจเธอที่เธอได้ช่วยแหวนดูแลพยาบาลฉัน คุณโพธควรจะขอบใจคุณหมอวิทย์จึงจะถูกค่ะ ฉันขอบใจเขาแล้วจึงได้มาขอบใจคนที่โทรศัพท์ไปตามหมอวิทย์ ดิฉันทำทำตามคำสั่งของท่านเจ้าคุณปู่ค่ะ แต่เจ้าคุณพ่อกับแหวนบอกฉันว่าทุกคนใจเย็นลืมนึกถึงหมอเพราะเชื่อคนอวดดีอวดเก่งอย่างฉันว่าไม่เป็นไรนอกจากเธอเขาแย้งและยิ้มซึ่งทำให้ขวัญยี่หวานึกเคืองที่เขารู้ความจริงดังนั้นเธอจึงตัดบทเสียด้วยการพูดว่าแต่ถึงอย่างไรคุณโพธก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาขอบใจดิฉันค่ะเพราะดิฉันทำไปตามหน้าที่ของลูกจ้าง จุดน้อยใจผุดขึ้นที่ดวงตาทั้งคู่ของโพธเมื่อมองดูเด็กสาวที่นั่งอยู่เบื้องหน้า ฉันกับเจ้าคุณพ่อไม่เคยคิดว่าเธอเป็นลูกจ้างของเรา และเธอจะมีความรู้สึกอย่างไรต่อการกระทำครั้งนี้ก็ตามฉันไม่สนใจฉันรู้แต่ว่าฉันจะไม่ลืมความอารีของเธอ แต่ดิฉันไม่อยากให้คุณโพธสนใจมันค่ะ ฉันรู้เธอเกลียดฉันมากจนเกรงว่าจะมีบุญคุณติดต่อกันเทียวหรือขวัญยิหวาโพธถามเสียงแปร่งปรา